การใช้ Excel คำนวณอายุงานของพนักงานเป็นจำนวนปีเป็นเดือนและก็วันได้อย่างแม่นยำไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการเปิด Excel นะครับ สามหกห้า ของเราที่มีข้อมูล รายชื่อพนักงาน แล้วก็วันเริ่มทำงานของพนักงานนะครับ แล้วก็จะมีวันที่เรา set up เอาไว้ว่าเป็นวันปัจจุบันนะครับ ทางด้านบนนะครับ สมมติเรามีข้อมูลทางด้านนี้ ก่อนอื่นที่เราจะทำความเข้าใจเรื่องสูตรนะครับ ผมต้องขอยกเครดิตให้กับ YouTube อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่มีข้อมูลแล้วก็นำความรู้มาเผยแพร่นะครับ ผมก็นำความรู้ของท่านมาเผยแพร่อีก ที่หนึ่งนะครับ ผมขอยกความดีทั้งหมดให้กับ ท่านที่ให้ความรู้ผมนะครับ ผมขอนำมาอธิบายใน เชิงของผมนะครับ ว่าเราจะ คำนวณกันได้อย่างไรบ้างนะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะคำนวณแล้วก็มาที่ เซลล์ E นี่เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์สูตรตามนี้นะครับ คือ year frac แล้วก็เปิดวงเล็บ แล้วก็ไป คลิกในส่วนที่วันเริ่มทำงาน แล้วก็คอมมาแล้วก็ today นะครับ today นั่นก็คือวันปัจจุบัน ผมให้เท่ากับ ดี หนึ่ง นะครับ ที่อยู่ด้านบน แล้วก็เราอาจจะฟิก ดี หนึ่ง ไว้นะครับ เพราะเราต้อง คิดปัจจุบันตลอด แล้วก็ วงเล็บปิดและ enter แต่ทีนี้เราต้องเปลี่ยน คุณสมบัติของเซลล์ format cell นิดนึงเป็น ส่วนของตัวเลขธรรมดานะครับ ก็เลือกเลือกเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นตัวเลขประมาณนี้นะครับ เป็นตัวเลขทั้งหมด แล้วก็ คลิก เลือกยาวเลยนะครับ ก็คือมันก็จะคำนวณทั้งหมดที่เป็นรายชื่อทั้งหมดเลย โอเค นะครับ อย่าลืมนะครับ fix ค่า current date ตรงนั้นด้วยนะครับ โอเค เมื่อได้ตามค่านี้แล้วเนี่ย ทีนี้เมื่อได้เป็นตัวเลขเราก็จะมาแยก เป็นปี เป็นเดือน แล้วก็เป็นวันอีกทีหนึ่งนะครับ โดยการใช้สูตรนะครับ ที่มีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้ผมพิมพ์ ด้านบนไว้ก่อนว่า แถวนี้จะเป็น year แถวนี้จะเป็น เดือน แถวละ ล่าสุดก็คือขวาสุดเนี่ยก็จะเป็นวันว่าจะเป็นจำนวน service year หรืออายุงานกี่วันนะครับ ที่ที่ทำงานมา เราเริ่มต้นกันเลยนะครับ ด้วยการใช้สูตรนะครับ date นะครับ dif นะครับ พิมพ์ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ เปิดวงเล็บ นะครับ จี สี่ ก็คือเซลล์ข้างหน้าที่เรามาพิจารณานะครับ โอเค datedif นะครับ จี สี่ ปึ๊บ โอเค นี่คือเปิดวงเล็บก่อนนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ วันที่ทำงานก็คือต้องเป็น D นะครับ ดี สี่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็คอมมาแล้วก็ไปเลือก ดี หนึ่ง ที่อยู่ข้างบนสุดซึ่งเป็น current date สีแดงๆนะครับ แล้วก็ fix ค่านะครับ fix ค่าของมัน แล้วก็คอมมาข้างล่าง แล้วก็เปิดฟันหนูเป็น y ซึ่งเราจะให้มันคำนวณค่าออกมาเป็นปี อ่า มันก็เป็นปีนะครับ ทีนี้เปลี่ยนคุณสมบัติของเซลล์นะครับ ให้ตรงกับความต้องการก็คือเป็นจำนวนนับเป็นตัวเลขเท่านั้น โอเค ก็ได้ละ แล้วก็ก๊อปทั้งหมดเลยนะครับ โอเค แถวนี้ก็จะเป็นจำนวนปีที่ทำงานมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ก๊อปมาเป็นเดือนทางด้านขวามือ โดยใช้สูตรเดิมเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนในช่วงข้างหลังนะครับ จาก y เนี่ยก็จะเป็น ym นะครับ นอกนั้นใช้สูตรเดิมทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อได้สูตรนี้แล้วเนี่ย ลอง enter ดูก็จะได้เป็นตัวเลขนะครับ ก็คือได้จำนวนเดือนนะครับ ปีได้แล้วเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีนี้ก็มาเดือน ทีนี้ก็จะก๊อปทั้งหมดเลยนะครับ โดยใช้สูตรเดิมทั้งหมดนะครับ ดับเบิลคลิกลงนะครับ ก็จะเป็น service เดือนนะครับ ที่ทำงานมานะครับ โอเค เพราะปีได้ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำอีกสูตรหนึ่งซึ่งอยู่ด้านขวามือเหมือนกันนะครับ โดยก๊อปสูตรแรกลงมาหรือสูตรเดือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเฉพาะอักษรตัวหลังสุดจาก ym ก็จะเป็น md นั่นเอง ก็คือจะพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับเดือน เอ้ย โทษที จะพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับวันที่ที่เหลือนะครับ ข้อมูลที่เหลือก็คือเป็นปี เป็นเดือน แล้วก็เป็นวัน โอเค ครบแล้วนะครับ ก็ดับเบิลคลิกก็คือ Copy ยาวลงมาเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ Service Year หรือจำนวนอายุงานที่ทำงานมาทั้งหมดจนถึงปัจจุบันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามาคำนวณต่อกันอีกนิดนึงว่า เมื่อได้ตัวเลขของแต่ละคนมาแล้วเนี่ย เราอยากรู้ว่าในแต่ละช่วงปีมีจำนวนกี่คนนะครับ มันก็จะนับจำนวนนับมาให้เราว่า ห้า ปีมีกี่คน สิบ ปีมีกี่คน สิบถึงยี่สิบ ปีมีกี่คนประมาณนี้นะครับ โดยการใช้สูตรเท่ากับนะครับ frequency เปิดวงเล็บนะครับ data ที่เราพิจารณาก็คือ data ที่เป็นตัวเลขตัวแรกชุดแรกที่เราใส่สูตรนะครับ โดยเป็น Data ทั้งหมดก็คือลากตั้งแต่อันแรกนะครับ จนถึงอันสุดท้ายที่เราพิจารณาแล้วก็คอมมานะครับ หลังจากนั้นก็มาขีด range อีกอันหนึ่งข้างล่างข้างหน้านะครับ ว่าช่วงที่เราสนใจเนี่ยมีช่วงอายุงานเท่าไหร่บ้าง ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตัว array ซึ่งลบไม่ได้ ได้เฉพาะอันบนเท่านั้น ง่ายๆแบบนี้เองครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ